ว้าวทำตามที่คนดูขอ รวมกิจกรรมแจกสกินฟรี Ultimate Legend Limited Heroic ที่ต้องรีบทำแบบด่วนๆก่อนหมดอายุขัย และกิจกรรมในวันนี้มีอะไรบ้างที่โค้ชจะคุ้ม ก่อนที่จะไปดูคลิปนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ด้วยใต้คลิปด้วยนะครับ แล้วไปดูกันเลยฮะ
Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์ เติมคุ้ม เติมไว ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์และยังมีบริการเติมเกม ROV ในราคาถูก เติมเร็ว เติมไว ภายใน ห้า นาที แถมปลอดภัยแน่นอน เพราะว่าเขาใช้แค่ตัวเลข Open ไอ ดี เท่านั้นนะครับ และยังมีผู้ติดตามในไลน์มากกว่า หนึ่งแสนหกหมื่น คน และมีบริการเติมเกมออนไลน์อื่นๆ อีกมากมาย เพียงแอดไลน์ แอท Richman Shop อย่าลืมใส่แอดนำหน้าหรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ
หยุดฟังก่อน หมดปัญหาเวลาจะซื้อขาย ไอ ดี เกม ROV แล้วกลัวโดนโกง ต้องนี่เลย Frong Shop เพจซื้อขาย ไอ ดี ที่ดีที่สุดในตอนนี้ มี ไอ ดี ให้เลือกราคาตั้งแต่ ห้าสิบ บาทเป็นต้นไป ไอ ดี พร้อมเล่น รูนแน่น ราคาถูก อัปเดต ไอ ดี ใหม่ทุกวัน และยังมีบริการปั๊ม rank โดยทีมงานมืออาชีพ หากสนใจติดต่อเลยที่เพจ Admin Frong Frong Shop เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง
ไอ้ สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆหนูๆจะ ไอ ซี หรือ โอ ซี พี่ก็รักหนูเหมือนเดิมนะจ๊ะ ซึ่งกิจกรรมใหม่วันนี้นะฮะที่เข้ามาคือกิจกรรมสกรรมมุมขวาล่างฮะคือกล่องแจ็คพอต skin ลิเลียนาใช่ไหมทุกคนซึ่งกล่องนี้เนี่ยจะเป็นกล่องในการสุ่มนะฮะทุกคนนี่เห็นปะเปิดเพื่อลุ้นรับ skin ลิเลียนา skin ถาวรอะไรพวกนี้เนี่ยมันจะมี skin ที่คุ้มอยู่นะฮะนี่เป็นมิราตัวนี้นั่นเองนะครับสำหรับพี่ปักเนี่ย skin นี้คือชอบที่สุดแหละนะฮะแล้วนอกจากนั้นเนี่ยถ้าใครได้ไก่ทองเนี่ยคือได้ครบทุก skin ไปเลยในการสุ่มครั้งเดียว ถ้าถาม rate การออกเนี่ยก็จะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นแจ็คพอตไก่ทองกับตัว skin ถาวรนั่นเองนะครับ นอกเหนือจากนั้นก็จะเป็นของเกลือฮะ <laughs> ของเกลือเนี่ยเปอร์เซ็นต์การออกโคตรเยอะเลย ซึ่งการสุ่มเนี่ยเริ่มต้นที่เก้าคูปอง ตันเนี่ยที่เก้าร้อยคูปองหรือว่าร้อยกล่องครับ ไม่มีเพียงแค่นั้นนะฮะน้องเอมิลี่เองก็มีให้สุ่มนะฮะก็ตามภาพเลยนะฮะว่ามีกี่ skin เนี่ยก็จะเปอร์เซ็นต์การออกเนี่ยของ skin ถาวรกับ skin แจ็คพอตเนี่ยหรือว่าไก่ทองอยู่ที่ สองจุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ สูงกว่าลิเลียนาเมื่อกี้เนี่ยเนสนึงแล้วก็ใช้คูปองเนี่ยก็เท่าเทียมกันแหละฮะ <laughs> เกลือเนี่ยก็แหมมีเหลือเหมือนกันเด็ดๆเลยนะ จี เอ็ม เฮ้ยไอ้เจ้ามนุษย์ผีเสื้อปีเสิร์ช ซึ่งตอนนี้นะฮะมีกิจกรรมฟรีเออไม่ใช่กิจกรรมฟรีดิไอ้ยาปักเพิร์ดปิดจ้าขออภัยเด้อตอนนี้นะฮะมีกิจกรรมของร้านค้าภายในจอนเข้ามาใหม่แล้วนะฮะทุกคนซึ่งกิจกรรมนี้จะอยู่ตั้งแต่วันที่สองวันนี้ที่อัดคลิปไปจนถึงวันที่สี่เดือนสองก็อยู่แค่สอง สาม สี่ สามวันรวมวันนี้ด้วยนะครับซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยจะมีด้านซ้ายนะฮะเป็น skin ที่ให้เราเลือกรับแค่หนึ่ง skin นะครับแล้วก็ด้านขวาก็มีแค่ skin เดียวให้เลือกรับจากสอง skin เหมือนกันนะครับก็มีท่าเต้นพิเศษของน้องคริซี่ที่เป็นโอ้โหอันนี้ซาตานนะฮะสวยเท่หล่อแล้วจะแบบ หล่อเกินนะทุกคน น้องสวยวันหล่อวันนี้ซึ่งถ้าดู rate การออกเนี่ยวันที่สองถึงวันที่สี่ใช่ไหมฮะนี่อ่า rate การออกจะอยู่ตั้งแต่ราคาหนึ่งถึงสามร้อยสามสิบคูปองเดี๋ยวรวมกันเลยนะฮะราคาตั้งแต่หนึ่งถึงสามร้อยสามสิบคูปองก็ราคาตามนี้เลยอ่าก็ราคาสำหรับพี่ปักนะฮะไม่ได้แพงมาฮะถ้าเราสุ่มแบบว่าเหมากระดานอะเปอร์เซ็นต์การออก skin ก่อนที่จะมันเหมากระดานนะฮะอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แบบเป๊ะๆอย่างกับข้าวเจียไต่ฮะทุกคน <laughs> ซึ่งสามารถมาสุ่มกันได้เด้อ สำหรับ skin ฟรีในวันนี้ที่พี่ปักจะเอามารวมกิจกรรมทั้งหมดที่แจกเนี่ยจะไม่พูดถึงหน้าแลกเปลี่ยนนี้นะฮะเพราะว่าหน้าแลกเปลี่ยนเนี่ยมันก็อยู่ไปตลอดจนกว่าเกมจะปิดใช่ไหมฮะแต่พี่ปักเนี่ยจะพูดถึงกิจกรรมภายนอกแล้วก็กิจกรรมที่ต้องรีบทำก่อนที่มันจะหมดหมดอายุไขทุกคนเพราะมีน้องหลายคนเนี่ยขอมาเยอะมากๆเลย อย่างแรกเข้ามาที่หน้าหลักโปรไฟล์นี้แล้วก็มาที่หน้ารวมกิจกรรมนะฮะกดไปปุ๊บก็จะได้ที่หน้ากิจกรรมเป็นสื่อน้ำแห่งความสำเร็จจ้าจ้าจ้าฮะ หัวเราะหาให้บากันไปเลยซึ่งในหน้านี้เนี่ยถ้าเรามานะฮะอย่างแรกเลยพี่ปักต้องขอพูดก่อนนะฮะคลิปนี้จะมารวมไอเทมด้วยนะครับมาที่ login สิบวันนะฮะนี่ถ้าเรากดมาที่หน้านี้เนี่ยก็จะมีการ login เพื่อรับไอเทมฟรีต่างๆนานานะฮะแล้วก็ไอเทมถาวรด้วยนะฮะเหมือนกรอบโปรไฟล์คู่รักแถมยังได้ skin แต่ skin เนี่ยเหมือนกล่องเอสตีมเนี่ยไม่ถาวรนะฮะก็สามารถนำไปใช้กันได้ไม่มีเพียงแค่นั้นลงมาที่โหมดใหม่สุดมันเนี่ยมันก็จะมีของฝากฝันแบบต่างๆนานานะฮะเหมือนอีโมจิเนี่ยก็แจกถาวรนะฮะปี สองพันยี่สิบสองนะฮะเลื่อนมาด้านล่างดินแดนแห่งมังกรเนี่ยไอ้หน้านี้คลิกไปเลย เราจะเห็นนะฮะว่ากิจกรรมนี้เนี่ยจำเป็นจะต้องรีบทำด่วนนะเพราะว่าอะไรกิจกรรมนี้ถ้าดูจากมุมซ้ายบนมันจะหมดภายในวันที่ สิบสาม เดือนนี้หรือว่าอีกประมาณอ่าสิบเอ็ด วัน สิบ วันข้างหน้านะฮะโดยฉะนั้นเนี่ยรีบทำรีบรับไปเล่นกันนะก่อนที่เขาจะรับกันทั้งเซิร์ฟและมึงจะเล่นช้ากว่าเพื่อนฮะ <laughs> และคุณก็จะสงสัยนะฮะว่าทำไมพี่ปักมาบอกซ้ำอีกมันมีคนคอมเมนต์ถามนะฮะโดยฉะนั้นกิจกรรมบางอย่างที่บางคนรู้แล้วเนี่ยก็สามารถเลื่อนข้ามไปได้นะแต่พี่ปักขอบอกนะฮะว่าอย่าเลื่อนดีกว่าไม่นั้นเดี๋ยวมันหลงนะฮะกิจกรรมนี้ก็รีบทำกันหน่อยกันแล้วกันเด้อไม่มีเพียงแค่นั้นนะสำหรับโหมดใหม่ที่เปิด carry skill ไม่ใช่ carry skill ดิ crazy skill นะฮะรีบมาเล่นกันนะฮะทุกคนเราสามารถแลกรับเอฟเฟกต์หวานตรุษจีนตัวนี้นะฮะสิบห้าวันได้ไปเลยแล้วโหมด Crazy Skill เนี่ยมันเปิดให้เล่นในระยะเวลาของ สิบแปดนาฬิกาจนถึงเกือบเที่ยงคืนนะฮะย้ำนะครับมันจะเปิดถึงแค่วันที่ สิบเจ็ด เดือน สอง เดือนนี้แล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะปรับเข้าสู่โหมดของเปิดบ้างวันอาทิตย์เปิดบ้างวันเสาร์แบบไม่เปิดบ้างแล้วแต่ Gm ตู้เซิร์ฟนะฮะทุกคนเฮ้ย และอีกหนึ่งกิจกรรมที่ทุกคนลืมไม่ได้เลยกิจกรรมเช็คชื่อนะฮะปรากฏมาเนี่ยมันจะมีสาม skin ถาวรให้เราเลือกรับอยู่หนึ่ง skin ซึ่งจะมี skin ของมอเรนตัวเดียวมั้งที่เป็น skin epic นอกนั้นเนี่ยก็จะเป็น heroic ใช่ไหมฮะแล้วก็หน้านี้เนี่ยมีไอเทมฟรีๆต่างๆนานาแจกโคตรเยอะไอ้นี้เนี่ยหลายคนอาจจะรู้แล้วโดยฉะนั้นไม่ต้องคอมเมนต์นะฮะใครมาก่อนมาหลังเนี่ยช่วยคอมเมนต์หน่อยว่าใครมาทันช่วงแรกบ้างแต่สิ่งที่พี่ปักอยากให้ทุกคนดูคือกิจกรรมนี้นะฮะ Garena rov Tournament เนี่ยได้ทำการประกาศว่า ในกิจกรรมที่มีการให้เราตอบคำถามนะฮะผู้ได้รับรางวัลเนี่ยต้องเลือกหนึ่ง skin จากห้า skin ซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยพี่ปักเคยทำคลิปบอกแล้ว แล้วถ้าใครเนี่ยตอบคำถามถูกตามรายชื่อที่อยู่ใน Garena Tournament สามารถไปดูกันได้นะฮะเราสามารถเลือกรับ skin ฟรีจากหน้าต่างหน้านี้ได้เลยนะครับ ย้ำนะฮะว่าต้องไปคอมเมนต์ใต้โพสต์นะฮะว่าลำดับที่ได้เนี่ยของรางวัลเนี่ยพร้อมกับ Open ไอ ดี ของเราด้วย แล้วก็ skin ที่เราต้องการใต้โพสต์นี้เท่านั้นก็คือใต้โพสต์ที่เขาโพสต์รูปเนี้ยทุกคนภายในวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์นี้เท่านั้นนะฮะช้าหมดอดได้นะครับ พี่ปักไปดูแล้วนะฮะมีน้องบางคนเนี่ยที่กด subscribe ช่องพี่หมาเนี่ยได้อยู่นะฮะโดยฉะนั้นได้ไม่กี่คนหรอกก็ลองไปดูกันเราได้นะฮะใครที่เล่นกิจกรรมนี้เนี่ย ไม่มีเพียงแค่นั้นนะฮะพี่หมามั่นใจว่าทุกคนเนี่ยก็คงจะอยากได้ skin ultimate นะฮะทุกคนแล้วเลือกรับได้ด้วยว่า ultimate ตัวไหน จากกิจกรรมนี้นะฮะเราจะเห็นนะว่าเขาเล่นโหมด Crazy Skill เหมือนกัน พี่ปักเคยทำไปแล้วเหมือนกันแต่หลายคนเนี่ยยังไม่ทราบก็เลยมาบอกอีกหนึ่งครั้งเพราะมีหลายคนขอย้ำนะฮะคลิปนี้ มีหลายคนเนี่ยขอมาเลยมารวมให้หมดภายในคลิปเดียว จะได้ไม่ต้องแยก ซึ่งคลิปที่รวมในวันนี้เนี่ยยังไม่หมดนะฮะระยะเวลา กิจกรรมนี้เนี่ยก็เพียงเพียงเข้าเราเข้าไปเล่นในโหมด Crazy Skill เท่านั้นนะทุกคนอัดช็อตเด็ดๆที่เราใช้แบบว่าอ่า ulti combo โคตรโหดอะทุกคนแล้วไปโพสต์ลงโซเชียลมีเดียพี่ปักแนะนำอีกครั้งนะฮะไม่ Facebook ก็อาจจะเป็นอ่าทวิตเตอร์นะฮะซึ่งการโพสต์นี้เนี่ยเราจะต้องโพสต์พร้อม ไอ ดี ด้วยนะฮะแล้วก็บอกด้วยว่าต้องการ skin ultimate ตัวไหน และที่สำคัญนะฮะผู้ชนะเนี่ยเพียง สิบ ท่านนะฮะรับฟรีไปเลย ตอนนี้เนี่ยกิจกรรมอยู่ไปถึงวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์นะฮะประกาศผลรางวัลที่ เจ็ด เดี๋ยวมาบอกอีกนะครับว่าใครเป็นคนได้บ้าง รีบไปเล่นนะฮะตอนนี้เนี่ยยังมีคนเล่นผิดกติกา ย้ำทุกคลิปเลย ไอ้พวกกิจกรรมแนวนี้เนี่ย Hashtag rov Crazy Skill พิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กห้ามเขียนผิดนะทุกคนแล้วไม่มีเว้นระยะห่างนะฮะอย่าไปแบบอืมเขียนผิดนะครับโดยฉะนั้นเนี่ยผิดหมดอดได้ฮะ <laughs> และไม่มีเพียงแค่นั้นนะฮะพี่ปาร์คเนี่ยค่อนข้างจะมั่นใจฮะว่าหลายคนเนี่ยอยากจะได้ skin ที่มันไม่ต้องบังคับว่าได้แค่สิบคนสองคนสามคน เราจะเห็นนะฮะมันจะเข้าไปสู่กิจกรรมของ rov R อาร์ พี แอล สองพันยี่สิบสอง ถ้าทำไม่ผิดนะทุกคนซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยเราสามารถรับของรางวัลได้มากมาย กิจกรรมนี้เนี่ยเราสามารถรับคะแนนได้จากการทำภารกิจง่ายๆ ก็คือ ไม่ว่าจะล็อกอินเข้าเกมซึ่งได้แค่ครั้งเดียวนะครับทำภารกิจด้านซ้ายล่างตามรูปนะฮะตอบคำถาม ซึ่งหน้าตอบคำถามก็ตามตามรูปนะฮะคำถามก็อย่างเช่น ในแมตช์ระหว่าง King of Gamer Esport เนี่ย Valencia ซี เอฟ Esport เมื่อวานใครเป็นผู้ถูกสัมภาษณ์เนี่ยก็ถ้ามีใครที่ดูอยู่นะฮะจะรู้นะฮะว่าเป็นใครอ่าโอเคนะ ตอบถูกเราก็จะได้รับรางวัลเป็นคะแนนไปเป็นหลักร้อยคะแนนเลยทุกคนไม่มีเพียงแค่นั้นนะฮะถ้าเราดูคลิประหว่างการแข่งขันเนี่ยเราก็จะได้ดูคะแนนเพิ่มไปด้วยนะครับ ซึ่งคะแนนแต่ละช่วงคะแนนเนี่ยได้รับของรางวัลหรือว่าได้รับอะไรฟรีบ้างก็ตามภาพนี้นะฮะว่าถ้าเราสะสมตั้งแต่ หกร้อย ถึง สองพันห้าร้อย แต้มหรือว่า สองพันห้าร้อย คะแนนแบบ pocket นะทุกคน <laughs> ได้อะไรบ้าง ก็ตันสุนาจะได้ skin ถาวรในระดับ limited นะฮะ ซึ่ง limited ยังไงก็สาม skin มุมขวาล่างไม่เต็มบาทนะฮะเฮ้ยสาม skin บาทสาม skin สามสไตล์อยากจะเป็นนักพากย์หมาพากย์อ่ะไม่มีเพียงแค่นั้นฮะ ยังมีอีโมจิมีกรอบรูปมีบัตรการเปลี่ยนชื่อมีท่าเต้นถาวรด้วย ซึ่งสิ่งของเหล่านี้เนี่ยได้รับแบบถาวรทุกคน ถ้าเข้าไปทำกิจกรรมนะย้ำต้องเข้าไปทำเท่านั้นนะครับ แล้วได้รับแบบไม่มีจำนวนจำกัดอีกด้วยเด้อรีบทำด่วนด่วนจ้า มันมีวันหมดอายุนะทุกคนกิจกรรมเนี่ยไม่ได้อยู่ตลอดชาตินะ และอีกหนึ่งกิจกรรมสุดท้ายที่หลายคนเนี่ยคงจะงงงวยแบบ พี่หมาลืมหรือเปล่าหรือกิจกรรมนี้ปิดไปแล้วฮะ หลายคนลืมแบบขาดลอยเลย คือกิจกรรมจุดประทัดรับ skin ฟรีนะฮะ มันจะหมดภายในวันที่ หก เดือน สอง กุมภาพันธ์นี้แล้วหรืออีกสามอีก สี่ห้า วันข้างหน้าทุกคน กดคลิกไปเนี่ยเราก็จะเห็นนะฮะว่าหน้าจอมืดนะฮะ อันนี้ล้อเล่นนะครับ นี่เราจะดูนะฮะฝั่งซ้ายในกิจกรรมเนี่ยเหลือแค่สี่วันสุดท้ายแล้วเท่านั้น รีบทำโดยด่วนเลยนะฮะนี่เหมือนพี่ปังเนี่ยก็ไม่ได้ค่อยเข้ามากดเท่าไหร่หรอกอ่ะก็กดให้ดูก็แล้วกันนะอ่านปะมันจะลดอยู่เรื่อยๆถ้าเข้ามากดทุกวันเนี่ยเราก็ใกล้จะได้แล้วนะฮะเพราะว่าถ้าเราช่วยเพื่อนด้วยเนี่ยมันก็อย่างเช่นช่วยเพื่อนสองครั้งก็จะได้รับการจุดตัวเนี่ยฟรีหนึ่งครั้งนะฮะโดยฉะนั้นเนี่ยขอฝากหน่อยเนื่องจากพี่หมาเนี่ยอืมไม่เคยได้จะทำกิจกรรมแนวนี้เลยโดยฉะนั้นเนี่ยฝากไอ้ตัวนี้หน่อยดิเขานี่เห็นมานี่คือโค้ดของพี่หมานะฮะทุกคนนี่ฟังดีๆนะช่วยกันหน่อยนะครับ rov หก แอล แอล ดับเบิลยู เลขศูนย์แล้วก็ X นะฮะทุกคนอ่าเดี๋ยวคัดลอกแล้วก็เอาไปทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ แต่พี่ปักก็ไม่ใจร้ายเกินไปนะฮะทุกคนเราช่วยทุกคนเออไม่ใช่ทุกคนเนี่ยช่วยเราเราจะไม่ช่วยทุกคนก็คงไม่ได้ใช่ไหมล่ะไอ้เพื่อนยักษ์ซึ่งทุกคนเนี่ยสามารถก๊อปโค้ดของตัวเองในหน้านี้นะฮะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้ พี่ปักจะช่วยเหลือแต่ย้ำนะฮะพี่ปักเนี่ยมีประมาณไม่กี่สิบรหัสนะฮะไม่สามารถช่วยได้ทุกคนหลักร้อยจริงๆ โดยฉะนั้นเนี่ยถ้าให้พี่ปักแนะนำก็คือเขียนไว้อย่างเช่นอ่าผมชื่อนี้นี่คือโค้ดของผมอ่าแล้วก็คนอื่นก็มาคอมเมนต์ใต้ไอตัวคอมเมนต์ของคนนั้นนะฮะแล้วก็ช่วยกันใส่ด้วยเด้อถ้าใครได้แล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับรายชื่อของเพื่อนที่ช่วยใส่มันก็โชว์อยู่นะฮะเห็นปะจะพอเพื่อนในเกมเท่านั้นที่ช่วยคุณได้ ก็คือคนที่อยู่ในเกมของเรานะฮะเล่นเกมนั่นเองนะฮะถ้าคนที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยไม่มีเน็ตก็ช่วยไม่ได้ฮะ อันนี้ก็ลาเล่นเงินไปเปล่าหมาป้าคลิปวันนี้เนี่ยก็รวมกิจกรรมทั้งหมดที่จะแจก skin ฟรีในไม่ช้านี้นะฮะโดยเฉพาะนั้นกิจกรรมเนี่ยก็กำลังจะหมดอายุรีบไปทำกันด่วนเลยย้ำนะฮะจะทำเป็นครั้งสุดท้ายแล้วใครที่ขอว่ารวมคลิปกิจกรรมแจก skin ฟรีไอเทมฟรีล่าสุดเนี่ยก็เป็นสัปดาห์หน้าหรือว่าเป็นกิจกรรมที่มันมาใหม่ๆอีกหลายๆอาทิตย์ก็แล้วกันนะมันคงจะใหม่สุดแค่นี้แล้วไม่ทำแล้วนะครับคลิปวันนี้นะขอลาไปก่อนนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับและพี่หมาก็ลานะฮะรักทุกคนนะฮะคอมเมนต์กันมาเยอะๆนะฮะถ้าคอมเมนต์เกินหลักร้อยจะมาแจกอะไรดีเนาะเพราะว่าวาเลนไทน์เนี่ยมันต้องมีของแจกชามาหาไปแล้วครับบ๊ายบายครับรักทุกคนเด้อจุ๊บๆหมวบหมวบจ้า เฮ้ย